วันนี้พี่สาวพาน้องสาวมาวันเด็ก
<chuckles>
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
เอ
<laughs>
อ
เออ
เอาเป็นยังไงบ้างกับงานวันเด็กของลูกในทุกๆปีของคุณพี่สาว
ก็จริง จริง ๆ รู้สึกแบบคนเยอะจริง ๆ ก็อยากอยู่บ้านแต่ว่าแบบเราก็ต้องพาลูกไปทำกิจกรรมค่ะ
อืม
อยากอยู่บ้านดูหน้าลูกเมื่อกี้
วันเด็ก
จริงๆมันเป็น
<laughs>
<chuckles> จริงๆเป็นเทศกาลที่ลูกแบบบอกตลอดเลยว่าจอยอยากมาตลอดเลย
ก็คือเหมือนกับจริง ๆ ปีนี้อยากอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ อา จริง ๆ ปีนี้เขาก็อยากอยู่บ้าน
อ๋อเอาเข้างานเราด้วย
เออแต่ว่าเราก็บอกว่าวันนี้มีงานลูก <laughs>
เออ
เป็นไงบ้างกับการที่ลูกต้องโตขึ้นในทุกๆปีวันเด็กก็ต้องเปลี่ยนไปเราต้องเตรียมยังไงบ้าง
ใช่ ๆคือเร็วมากขนาดแบบปีที่แล้วของที่เขาชอบ ของเล่นที่เขาเล่น ก็คือแบบไม่เล่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือโตขึ้นมาแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเวลาผ่านไปเร็วมาก ๆ แล้วคือพัฒนาการเขาก็โตขึ้นเร็ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณแม่ทำการบ้านหนักไหมกับหากิจกรรมในวันเด็กวันเสาร์
ก็ไม่นะคะ กิจกรรมมันเยอะ เยอะจริง ก็คือแบบว่าเราก็ดูอันที่เหมาะกับลูกเรา อันที่ลูกเราแบบว่า เออ เอนจอย อยากไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้เขามาพาเขาบอกมาเขามีความกังวลหรืออะไรไหมครับแบบต้องมีแบบถ่ายรูปนี่นั่นถ่ายแบบเนี่ย
กังวลไหมคะ?
เรื่องถ่ายรูป
กังวลไหมเรื่องมาทำงาน?
นิดนึง
นิดหนึ่
เขิน
งเขิน
ก็เห็นคุณแม่เห็นคุณแม่แอบสอนโพสต์นิดนึงนะเมื่อกี้
เออ
ไม่ๆ
<chuckles>
มันเป็นท่าเขา
อ๋อเหรอ
มันเป็นท่าประจำ เหมือนกับว่าเรา เราไม่เคยสอนเขาโพสเลย แล้วเขาแบบเขาก็โพสของเขาเองแต่ว่าวันนี้
เออเออเออ
เออ
อาจจะเขิน ๆ จนลืมว่าตัวเองเคยโพสอะไรไว้เลย อย่าลืม
เออ
อ๋อนิดนึง
ท่าของเธอ
อย่างอย่างวันนี้ต้องบีบอะไรบ้างไหมคะแบบ
ก็คือก็จะมี
ลูก
มี มีบ้างว่า เออ ต้องทำอะไรบ้าง ต้องพูด มี มี detail ของแบบรายละเอียด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจค่ะ
ให้ทำ
อย่างพี่พิมพ์เวลาวันเด็กนี้เรามีบอกคุณแม่ไหมว่าเราอยากไปไหน
<chuckles>
อ่าไม่ค่อยมี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่ได้แบบ เหมือนเขาไม่ได้เป็นเด็กแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่อะไร เขาก็จะแล้ว
อืม
แบบง่าย ๆ อะไรอย่าง
อืม
หรือว่าความชอบ
เงี้ยค่ะ
จริงๆใครตามใจใคร
เขาเปลี่ยนไปแล้ว
อะไรนะคะ?
จริงๆตามใจใครตามใจแม่หรือตามใจลูก
ก็ผลัดกัน
อืม
ผลัดกัน ผลัดกัน
เอาผัดกัน
ผลัดกัน
ความชอบเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่
ก็ ก็ ย ก็เปลี่ยนทุกปีนะคะ เหมือนกับว่า อา ตอนเด็ก เออ ตอนแบบ ตอนเด็ก ๆ ชอบ Elsa ชอบอะไรอย่างเงี้ย โตมาก็ อ่า ไม่ชอบแล้ว อ่าช่วงนี้อิน
เออ
Sanrio อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็คิดว่าวัยก็คงเปลี่ยน ความชอบก็คงเปลี่ยนไปตามวัยที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีมีฉายแววในวงการบ้างไหม
อยากได้ของขวัญวันเด็กเหมือน
พูดเลย
เอาเลยเอาเลย
พูดตอนนี้ได้
อยากได้อะไรคะ
ลูกเอาเลย
ตอนนี้
อยากได้อะไรคะ
ลูกสื่อเยอะลูก
ได้แน่นอนโซเชียล
อยากได้อะไรคะ?
หนังสือ
อยากได้หนัง
หนัง
โอ้
อยากได้หนังสือ
โอ้
เกี่ยวกับอะไรหนังสือ
Ghibli
หนังสือ
ลูก
เป็นเหมือนนิยายญี่ปุ่นนิยายการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อมังงะอะไรพวกนี้เหรอวะ
Ghibli Ghibli
อ๋อ
Ghibli
อ่า
แสดงว่าตอนนี้เขาให้ความสนใจในเรื่องการอ่านหนังสือที่เป็นการ
ก็คือไม่ใช่การ์ตูนนะคะเป็นแบบ
อ๋อ
สองร้อย หน้า อย่างเงี้ย
อ๋อที่เป็นหนาๆ
โอ
เป็นอย่าง
้
อย่างเงี้ย
เงี้ย เป็นหนังสือ
อ๋อ
แล้วการ์ตูนตาหวานเหรอ
ไม่ใช่ เป็นแบบ เป็นตัวหนังสือล้วนตัวหนังสือ
นิยายจริงจังเลย
หนังสือ
หนังสือ
ล้วน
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 ตัวหนังสือล้วน
โอ้
หนูไม่ปวดตาเหรอลูก
แบบเขาแบบอ่าน อ่านเร็วมาก อ่านแบบอาทิตย์หนึ่งจบแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ
และ
จริงเหรอลูก
แล้วอย่างงานในวงการเขาฉายแววแบบว่าเกี่ยวกับในวงการไม่เห็นเขาว่าเรียนเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ก็ตอนเด็ก ๆ เหมือนจะฉาย แต่พอเริ่ม เริ่มโต อย่างที่บอกว่าความ ความ ความเปลี่ยนแปลง ความโตขึ้น อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบว่าไปทางเด็กเรียนมากขึ้น
อ๋อ
อา ไปทางเนิร์ด ๆ มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราไหม หมายถึงว่าโดดกันเลยเหรอหรือว่าไงมันต่างกันยังไงพอเราดูลูกเราเลี้ยงแบบเอ๊ะไม่ไปทิศทางอะไรเลยหรือ
<laughs>
ถ้า ถ้าความแบบ introvert อะไรอยู่บ้าน ชอบอยู่บ้านอาจจะเหมือนเรา แต่ว่า
อ่า
ถ้าความชอบอ่านหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยคง
รักกัน
คงไม่ใช่เรา <chuckles>
อ่า ทำไมอ่ะ
เหมือนเราอ่านหนังสือแล้วเราจะหลับได้เลยค่ะ แบบอ่าน
เออ
สองสาม หน้าปุ๊บหลับได้เลย แต่ว่าอันนี้เขาก็จะแบบตั้งใจ concentrate แบบอ่าน เวลาแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คืออ่านหนังสือ
แต่เห็นก่อนอันนี้เขาก็เรียนเต้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ยัง ยังเรียนอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ
ยังเรียนอยู่
เอ๊ะ จะรอดไหมนะ <chuckles>
ก็คืออินน้อยลง
ก็เหมือนกับว่าอาจจะเขิน ๆ ไหม หรือว่ามันยัง ถ้ามันยากหรือมันยังไง มันเป็นยังไงเขินด้วย
เขิน
ไม่กล้า อ้าว เรียนกับครู สอง คนเขินเหรอ?
อ่าเล่นกับครูสองคนไม่เคย
อา เรียนกับครู สองคนไม่เขิน
เคยเคยแอบถามรู้ไหมว่าอยากเป็นเหมือนคุณแม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้ไหมว่าแบบคุณแม่เป็นนักแสดงดังมากเมื่อก่อน
ไม่ ดูเหมือนไม่อยาก
เออเคยเคยเปิดให้ลูกดูไหมครับพี่ไก่
Season Change ปั่น
มี
เออที่ท่านเชเมื่อก่อน
จักรยานอะเราให้ดูซีนอะ
มีมีบ้าง มีบ้าง เปิด Season Change ให้ดูบ้างอะไรเงี้ย
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
ทำไมพี่พิมพ์ว่าไงบ้างดูแม่
ว่าไงว่าไงดู
คุณแม่
ปั่นจักรยาน
คุณแม่เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ในหนัง
สนุกดีก็
สนุก
สวยไหมแม่สวยไหม
เออ
เป็นยังไง หนังเป็นยังไงคะ
หนังไหน
Season Change
เพลงอะนะ
ก็โดยรวม โดยรวมเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วเป็นยังไง
เก่า
มันเก่า
หมายถึงอะไรเก่าลูกอะไรเก่า
ภาพเหรอลูกภาพภาพ
แม่ตกใจอยู่ขยายออกอะไรเก่า
ๆ <laughs>
ภาพหรือเปล่าภาพไม่ใช่แม่
อะไรอะไรเก่าหมายถึงภาพเก่าหรือว่าอะไรเก่าๆลูก
มันเก่า
หน้าคุณแม่เหมือนเดิมมากเลยนะพี่พิม
ๆถ่ายตั้งนานแล้วอ่ะ
เป็นลม
อ่ะพี่พิมพ์พี่พิมพ์ว่าตอนที่คุณแม่ปั่นจักรยานวิ่งในหนังกับตอนเนี้ย
ตอนนี้
หน้าต่างกันไหมลูก
สวยกว่าอะไรสวยกว่า
เขาจะแยกไม่ออกหรือเปล่า เขายังเด็ก
อ่า
เหมือนไหม
ตอนไหนสวยกว่าลูก
เหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนไหม เหมือนในหนังไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้สวย
โอ้ย
เฮ้
อยู่
ตาย
ย
เป็นมากไม่ชอบ
ละตายละ ตายละ
ภาระวันเด็กมัน
กินผักไม่ชอบกินผักทำไมไม่บอก
ติ๊บติ๊บก่อนติ๊บก่อน
อุ้ยอย่างนี้ซื้อได้ห้าเล่มเลยไปเลยเนี่ยห้าเล่มแล้วเนี่ยฉันเริ่มพักเนี่ยเออแต่อย่างอย่างต่างรู้สึกไงว่าหลายคนชมบอกว่าลูกก็โตเราก็โตคนทักว่าเป็นพี่สาวไม่เป็นแม่แล้ว
<laughs>
ก็จริง ๆ ก็พยายามดูแลตัวเอง แต่ว่ารู้แหละว่า ผู้หญิงอะมันจะไปตอน สี่สิบ อัป ซึ่งใกล้แล้ว
อ๋อ
ใกล้แล้ว
เริ่มแตะเริ่มเริ่ม
ใช่ ตอนนี้ยัง แต่ถ้า สี่ ขึ้นปุ๊บมันจะ โอ้ มันจะลงเลย อย่างเงี้ย ก็คือก็มีนอย
อืม
ๆ บ้าง ก็ดู พยายามดูแลตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ
อืมซีเรียสมาเพราะว่ากลับมาตัดผมสั้นหลายคนรู้สึกว่าย้อนกลับไป Season Change เลย
ไม่ จริง ๆ คือขี้เกียจสระผมมากกว่า ก็เลย ก็เลย ก็เลยแบบว่าลองตัดดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบสบายหัวเฉย ๆ
แต่พอพอชมว่าเราหน้าเด็กมากๆมันมีความกดดันนะว่าเราจะต้องสตาร์ฟเนี่ยไว้เพื่อที่จะ เป็น signature ของเรา
เราก็ดูแลเท่าที่ทำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ สัจธรรมมันก็ตั้งอยู่ดับไปเนาะ แต่ว่าเราทำได้แค่ไหนก็ประมาณ ประมาณนั้น ได้แค่ไหนแค่นั้น
อ่าไอ้
อืมแล้วเราว่าเราหน้าเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือน
สวยกว่าเดิม
ริ้วรอยมันมาแล้ว
อ่า
มันมา มันแบบมันตก มัน โอ้
ถ้าเจอเมื่อกี้ที่บอกว่าหน่อยมันหน่อยหน่อยในแง่ไหนที่บอกจะสี่สิบเราบอกหน่อยยังไง
คือกลัวมันจะร่วงไปเลยอะ <laughs> มันเลยร่วงไปเลย
อ๋อพอมันไปปุ๊บมันจะมาทีเดียวหมดเลยเหรอ
เออ แบบเหมือนกับว่าความหย่อนคล้อย ความเหี่ยว ความอะไรอย่างเงี้ย มัน สี่สิบ อัปมันมาเร็วแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ happy ทำไมเวลาคนเรียกว่าพี่สาวมากับน้องสาว
ยังไงก็ได้ ค่ะ เรียกว่าคุณแม่ก็ได้
อย่างทุกวันนี้คนอย่างไหนคนยังจำเราได้ไหมว่าเรียกว่าเอ้ยหนัง season change อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีจำได้ ก็จะมีแบบว่าที่งง ๆ ก็จะมีแบบเด็กรุ่นใหม่ที่ดูใน Netflix อะไรก็ทักก็มี อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็ยังอยู่ทุกยุคและอยู่ต่อไป
แต่หนังมันจะเก่า ๆ นะ เก่า ๆ ฟิล์ม ฟิล์มมันจะเก่า ๆ
ตอนนั้นอาจจะไม่เปิดแสงอะตอนนั้นแบบเดี๋ยวบอกพี่เก้งให้เพิ่มแสง
ใช่ ตอนนั้นคือรู้สึกว่าทำไมหน้าดำขนาดนี้ <chuckles> หน้าดำมาก
หน้าสดตอนนั้นแม่สวยสุดในยุคเลยนะ
เออ
พี่พิมรู้ไหมว่าตอนนั้นแม่ดังมาก
อา รู้ด้วย
เฮ้ย
ดังยังไงบ้างดังยังไงบ้างที่เราทราบมา
อ่าที่แบบมาเล่นหนัง
อะฮะ
อ่าเพราะว่า ครูคนไทยหนูเขาบอกเขาดูกัน
อะไรนะ
คุณครูที่โรงเรียนท
อัืม
ก ว่าอ้าว นี่ฉันรุ่นเดียวกับคุณครูเหรอ
ต้องเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันถ้าเป็นรุ่นน้องดูเออรู้สึกไงเวลาเพื่อนที่โรงเรียนหรือคุณครูบอกว่าแม่เราสวยเรา มามาพูดมาเล่าให้แม่ฟังมะ
<unintelligible>
อืม อะอย่างวันเด็กเอาอวยพรลูกหน่อยอยากให้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ก็ให้เป็นเด็กดีต่อไป รอ รอดูตอนวัยรุ่น
อ่า
อันนี้ยัง ก็ ก็รู้สึกว่า เออ ขอบคุณที่แบบว่าเป็นเด็กดี ล เลี้ยงง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเหตุผล
เหมือนเรามะ
ไม่ เหมือน
ไม่เหมือนเลย ตั้งแต่ ดูแลมันนี่ตรงไหนที่เหมือนเราสุด
อาจจะเป็นความแบบ introvert อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า เออ ชอบอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็งงนะว่าเราเพิ่งมาชอบอยู่บ้านตอนโตไง อันนี้คือชอบอยู่บ้านตั้งแต่เด็ก
เออ
ก็เลยแบบ อาจจะเหนื่อย
สลับกัน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาไปเรียนมาเหนื่อย เขาอยากพักที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออได้
ก็เลยตัดช่วงอายุไปเลยว่าอยู่บ้านด้วยกันทั้งคู่
อยู่บ้าน ใช่
เลิศ
โอเคครับขอบคุณครับอินเสิร์ตจ้า
โอเคครับ